เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีพระราชทานดอกไม้วิวกุลวุฒิคว้าเหรียญเงินโอลิมปิก เมื่อวันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคม หกสิบเจ็ด ณ สนามแบดมินตัน สมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย ถนนวิทยุ สารสินเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญาโปรดให้พลเอกศิวะ พระมรทัตกรมวังผู้ใหญ่ประจำวังสุโขทัย เป็นผู้แทนพระองค์ทรงแสดงความยินดีพระราชทานดอกไม้ เพื่อมอบแก่วิวกุลวุฒิวิทิสาร นักแบดมินตันชายเดี่ยวที่สามารถคว้าเหรียญเงินในโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเป็นประวัติศาสตร์ในรอบ สามสิบสอง ปี โดยคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย ซึ่งปฏิบัติภารกิจอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสได้มอบหมายให้พลอากาศเอกณรงค์อินทชาติอุปนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมคณะกรรมการสมาคมเข้าร่วมในพิธีมอบด้วย สำหรับวิวกุลวุฒิวิทิสาร คว้าเหรียญในโอลิมปิกเป็นครั้งแรกสร้างประวัติศาสตร์แบดมินตันไทยหน้าใหม่ เป็นนักกีฬาคนแรกของไทย ที่ขึ้นโพเดียมรับเหรียญรางวัลบนตารางเหรียญปารีส สองพันยี่สิบสี่ โอลิมปิกเกมอย่างเป็นทางการ รัฐบาลใจฟูอินฟลูเอนเซอร์ชาวจีนชื่นชมเนรมิตดอกไม้สองล้านต้นในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล รัฐบาลใจฟูอินฟลูเอนเซอร์ชาวจีนชื่นชมเนรมิตดอกไม้สองล้านต้นในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้จำนวนมาก วันที่ เก้า สิงหาคม หกสิบเจ็ด นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งเมื่อประเทศไทยดังไกลไปยังจีนเนื่องจากโซคัง โจกัง ซึ่งอินฟลูเอนเซอร์ชาวจีนได้เดินทางมาประเทศไทยพร้อมระบุว่าเขาหลงรักวัฒนธรรมไทย ที่สำคัญคลิปท่องเที่ยวไทยในช่องของเขามียอดวิวชมมากกว่า สามสิบเอ็ด ล้านครั้งอีกทั้งยังมีผู้ติดตามผ่าน TikTok มากกว่า ห้าจุดสองเจ็ด แสนคนโดยโซคังได้กล่าวชื่นชมห้วงเวลาที่เขาได้สัมผัสเมื่อครั้งเดินชมถนนราชดำเนินกับบอส ชนกันภูลสิริวงศ์นักแสดงชาวไทยที่รับอาสาเป็นไกด์ในฐานะเจ้าบ้านพาทัวร์ถนนราชดำเนินในช่วงที่เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยรัฐบาลสามารถจัดงานได้อย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติซึ่งทุกพื้นที่ทุกตารางนิ้วเต็มไปด้วยสีเหลืองสีแห่งความจงรักภักดี นางสาวจิราพรระบุอีกว่าเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาคุณบอสแนะนำให้โซคังเห็นถึงสิ่งที่คนไทยและรัฐบาลไทยมีความมุ่งมั่นในการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยยอแต่ละไม้ดอกไม้ประดับรวมถึงซุ้มเฉลิมพระเกียรติต่างๆล้วนจัดขึ้นอย่างประณีตพิถีพิถันเป็นการเนรมิตเมืองที่เกิดขึ้นสวยงามจนอยากให้เพื่อนชาวจีนได้เห็นกับตาสักครั้งหนึ่งขณะเดียวกันโซคังยังเอ่ยปากว่าจะชวนชาวจีนให้มาเที่ยวเมืองไทยมากๆในยามที่ไม้ดอกไม้ประดับและการตกแต่งถนนราชดำเนินสวยงามเช่นนี้ สำหรับการประดับตกแต่งถนนในพื้นที่กรุงเทพชั้นในจะมีขึ้นตลอดเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแน่นอนว่าจะเป็นจุดสำคัญในการดึงดูดคนทั่วโลกที่สะท้อนภาพของประเทศไทยว่าเป็นประเทศที่สวยงามและมีวัฒนธรรมที่รุ่มรวยเป็นที่เลื่องลือไปทั่วโลกสำหรับการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองในโอกาสสมาคม ซึ่งประชาชนทั่วประเทศได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดีสะท้อนพลังความสามัคคีของคนในชาตินางสาวจิราพรกล่าว สำหรับการประดับประดาไม้กว่า สอง ล้านต้นตั้งแต่บริเวณถนนราชดำเนินกลางอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนหน้าพระลานบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังบริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศสะพานผ่านพิพลีลาและรอบสวนจิตรลดาด้วยดอกไม้นานาชนิดเช่นดอกดาวกระจายดอกทานตะวันแคระดอกบานชื่นดอกสร้อยไก่ต้นแพงพวยพุ่งต้นหลิวไต้หวันเฟิร์นเฟื่องฟ้าไม้เมืองหนาวต่างๆเช่นจิตรลดาใบส้มสาวเชียงใหม่ต้นหรือยอดทอองต้นเพชรพลอยและต้นเดฟรวมถึงกล้วยไม้นานาชนิดรวมแล้วกว่า สี่แสน ช่อทั้งกล้วยไม้หวายแคระดอกม่วงกล้วยไม้ออนซิเดียมและอื่นๆนอกจากนี้บริเวณตรงข้ามสะพานผ่านพิพลีลายังมีการประดับดอกไม้เป็นรูปเทพพนมและบริเวณสะพานผ่านพิพลีลาที่มีการประดับดอกไม้เป็นรูปช้างเผือกคู่ขณะเดียวกันพบว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติต่างบันทึกภาพไว้จำนวนมากโดยเฉพาะบริเวณกำแพงพระบรมมหาราชวังด้านทิศตะวันออกติดกับถนนสนามชัยมีการปลูกแนวกล้วยไม้สีเหลืองซึ่งตรงกับสีประจำวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยาวนานขนานตลอดกำแพงวัง นอกจากดอกไม้ประดับแล้วกรุงเทพยังประดับประดาด้วยการติดตั้งไฟประดับตลอดเส้นทางรวม สาม ล้านดวงด้วยเส้นทางยางไฟเส้นรวมความยาวกว่า สี่สิบเอ็ด กิโลเมตรถือเป็นช่วงเวลาที่กรุงเทพสวยงามที่สุด